สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขาหมูลุงยอดนะครับ ขายที่ตลาดสี่แยกทศกัณฐ์นะครับ อยู่แถวพุทธมณฑลสาย2นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ คนมายืนรอต่อแถวเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ก็จะมีทั้งขาหมูแบบทอดแล้วก็ขาหมูแบบ ต้มนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ก็ ด้านในก็เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะต้องเดินเข้าไปเอาบัตรคิวนะครับ บัตรคิวก็จะแยกเป็นสีชมพูกับสีฟ้านะครับ นี่ครับ ตรงด้านในนะครับ ก็จะมีบัตรคิวนะครับ เข้ามารับตรงด้านในนะครับ ขาหมูก็จะมีขายอยู่ที่ชุดละ260 บาท200 บาท ก็มี280 บาทก็มีนะครับ ก็อยู่น่าจะอยู่ตรงตามไซส์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นขาหมูทอดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงขาหมูทอดนะครับ ดูว่า ชิ้นละเท่าไหร่นะครับ
มาเดินตลาด
อันนี้ก็จะเป็น ขาหมูทอดนะครับ อันนี้ก็จะมี160 170 180นะครับ ก็อยู่ที่ไซส์ ครับ ด้านในก็จะเป็นหม้อทอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะหมู นะครับ และในหม้อนี้ก็จะเป็นขาหมู แล้วตรงนู้นก็นะครับกำลัง ใส่ขาหมูใส่ในถุงนะครับ แล้วก็จะมีหลายราคานะครับ ก็จะมี260 240 บาทนะครับ ก็จะใส่ถุงไว้นะครับ ลูกค้าก็มาสั่ง ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของขาหมูทอดนะครับ ก็มีคนมายืนรอต่อคิวนะครับ แต่ก็คิวก็รันไวอยู่นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะมีในส่วนของหม้อทอดหม้อใหญ่ๆเลย หม้อใหญ่มากเลยนะครับโน่นตรงนู้นก็นะครับ อีกฝั่งนี้ก็ให้ เห็นนะครับว่าเขามา นี่ครับ ก็ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ แจกบัตรคิวนะครับ ก็จะมีบัตรคิวสีฟ้ากับสีชมพู สีชมพูก็จะเป็นของทอดนะครับ แล้วก็สีฟ้าก็จะเป็นแบบต้มนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อทอดนะครับ คนต่อแถวเยอะอยู่นะครับ ก็ดูให้ดูนะครับ ด้านในเป็นหม้อต้มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขาหมูนะครับ เผาพัดลมไว้นะครับ และด้านในก็จะเป็นน้ำขาหมูนะครับ หม้อใหญ่ๆเลย นะครับ ด้านหน้าก็ยังมีคนต่อแถวเยอะอยู่นะครับ ก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขาหมูลุงยอดเนี่ย ก็คือเปิดรับบัตรคิวก็ตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ก็ส่วนจำหน่ายเนี่ยก็ประมาณสัก 11 โมงหรือว่าก่อน 11 โมงเมื่อกี้มาก่อน 11 โมงก็เริ่มขายละ นะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีไปเปิดบูธนะครับ วันที่ 4 ถึง 10 กรกฎาคมนะครับ ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็สามารถไป หาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังคนยัง เยอะอยู่นะครับ นี่ครับของเราบัตรคิวที่ 75 นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ ก็น่าจะไม่นาน อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ
เอาไม้ลัง8 ลัง สวัสดิ์ 378 จ้า รอขาหมู เออหน้าห้องน้ำ นี่ไงเต็มอยู่เนี่ยรอขา 120 บาทค่ะ100 เดียวก็มี
ตอนนี้ที่เรามานะครับ ตอนนี้อยู่คิวที่ 29 นะครับ 30 นะครับ แต่เราได้คิวที่ 63 นะครับ นะครับ ด้านหน้าที่เห็นนะครับ ที่เป็นหม้อๆนะครับ ก็จะมีขาหมูต้มมาจากด้านนอกนะครับ แล้วก็ทยอยเอา มาที่ร้านนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นการผึ่งขาหมูให้เย็นลงนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้หางหมูนะครับ5 หาง100 บาทนะครับ ส่วนตรงนู้นก็ขาหมูทอดนะครับ ก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ
คุณนะที่มาอุดหนุนกันหัวลุงยอด
อันนี้ลุงยอดนะครับ
บริการไม่ประทับใจก็ขออภัยด้วยนะครับ
วันหนึ่ง2 ตันโล2 ตัน
ตอนนี้กำลังเอาลงมาอีกนะครับเนี่ยในรถกระบะ ครับ ตรงนี้ป้ายก็จะเขียนไว้ว่าเปิดเที่ยงนะครับ แต่จริงๆแล้ว เปิดก่อนเวลาด้วยนะครับ ด้วยน่าจะเป็นที่คนมายืนรอนะครับ ครับนี่ครับขาหมูที่เราได้วันนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังรอแบบทอดอยู่นะครับนี่ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่องหมีพาเที่ยวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกคำว่าไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ